สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดช่องป้อมคนมองข่าวได้มีการโพสต์ข้อความลงในชุมชนช่อง YouTube โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า สวัสดีจำเลย ผมมีความตั้งใจส่งมอบรางวัลนี้ให้กับคุณเป็นการส่วนตัว โดยว่าในการประชุมคณะผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาที่ผ่านมานานพอสมควรนั้น มีข้อสรุปผลเชิงพฤติกรรมของคุณหลายประการ อันนำพาให้ผมเข้าใจในข้อสรุปผลพฤติกรรมได้ว่า คุณเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่ง สามารถตีบทบาทแตกในละครเรื่องที่คุณสร้างขึ้น และพยายามเป็นผู้กำกับด้วยตนเอง ในโอกาสนี้ผมเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว ที่คุณจะได้รับรางวัลจากผม รางวัลนักแสดงนำฝ่ายจำเลยยอดเยี่ยม เป็นคุณณบัดนี้ครับ จำเลย ส่งมอบให้ในวันที่ 17 สิงหาคม 2565 ด้วยความเห็นควรโดยเหมาะสม คณะผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา พบหลายพฤติกรรมการแสดงออก เป็นการแสดงฉากใหญ่ รางวัลนักแสดงนำฝ่ายจำเลยยอดเยี่ยม หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เหมาะสมที่สุดเลย ทุกวันนี้มันยังทำหน้าระลื่นชื่นบาน ทั้งผัวทั้งเมีย ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย แสดงได้เก่งสุดๆ ชอบมากมายกับคำว่า สวัสดีจำเลย จำเลยได้ฟังคงจะบาดลึกไปถึงใจ ยอมรับว่าแสดงเก่งจริงๆค่ะ รางวัลนักราชทองคำนักแสดงนำชายหญิง สุดติ่งกระดิ่งแมว อีกหนึ่งของขวัญที่คู่ควรกับตำแหน่งจำเลยแห่งปี ขอบคุณคุณป้อมที่นำเรื่องจิตวิทยามานำเสนอในวันนี้ ส่วนตัวเกือบหลงการแสดงไปเหมือนกัน ดีที่ว่าเอะใจกับคำพูด ความจริงไม่ต้องเหมือนกันทุกครั้ง ตกใจ รีบหันหัวกลับได้ทัน อายตัวเองเหมือนกันจ้ะที่เคยเชื่อ ตบมือให้นะจ๊ะจำเลย รอช่วงเวลากรรมของการแสดงเถอะนะ คอยย่านอีหลี เป็นกำลังใจให้เอสเสมอนะ คนต่อไปก็คงจะเป็นดารานำหญิงฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี สุดยอดยอดเยี่ยมที่สุดของที่สุดรอรับกรรมการกระทำอำมหิตนะจำเลยนรกรอแกอยู่นะ เข้าใจคำว่าตีนาเศร้าเล่าความเท็จคือแบบนี้นี่เองยกให้จำเลยสมควรจะได้รับ น่าจะไม่มีโพสต์หรือคลิปไหนที่แอดไม่ให้อะไรเลยขอบคุณมากครับยอดเยี่ยม ต้องยอมรับการแสดงฝีมือจริงๆเกือบหลงเชื่อไปเหมือนกัน แอดใจดีให้รางวัลรับไปนะคะจำเลยซุปตาจำเลย จำเลยที่หนึ่งดูเหมือนอ่อนกำลัง กันแล้วแต่ฝ่ายจำเลยที่สอง ยังคงใจดีสู้เสือ ตีหน้าระลื่นกบเกลื่อนแต่ก็ไม่มิด แกอย่าดีใจกับรางวัลจนลืมดูเหตุผลที่มาของรางวัลเชียวนะ อ่านออกบ่หือ ทั้งคณะนะเว้ยไม่ใช่แค่คนเดียว มีโล่เหล็กเป็นรางวัล โมโหตัวเองที่เคยน้ำตาไหลสงสารดารากกอก คนนี้น่ากลัวขนาดหลักฐานมัดขนาดนี้มันยังไม่สะทกสะท้านเลยจิตใจมันคงจะเหี้ยมน่าดู อีกหน่อยมันจะไปแสดงฮ่องกง อ่านเหตุผลของการมอบรางวัลของแอดแล้วชื่นใจแทนจำเลยยินดีด้วยสิคะรออะไร ที่มาของเหตุผลการมอบรางวัลน่าชื่นใจแทนจำเลย มากๆนะคะแอดอย่างห่าฮอลลีวูดมีรางวัลเบอร์รี่เน่ายอดเยี่ยม ไทยเราน่าจะมีรางวัลปาราพระบิดาเน่ายอดเยี่ยม มอบให้มันถ้าจะเหมาะกับว่าที่นักโทษชายนักโทษหญิงนะคะ แสดงตัว เงินตัวทองสมบทบาทมากหน้าหนาหน้าด้านแซงว่าถูกใส่ร้าย ออกงานสังคมอย่างไม่อายใครทั้งตัวผู้ตัวเมียแต่สุดท้ายกลับบ้านจะกินจะนอนสุดแสนทรมานหลับตาลืมตาจะมีภาพน้องนอนตายอยู่ในหัวตลอด ใหม่ๆเล่นซะเนียนว่าเป็นผู้ถูกกลั่นแกล้ง เล่นสตูตาเป็นหมีแพนด้าตามข่าวช็อตต่อช็อต ก่อนนอนคืนนี้อยากให้มันได้เห็นคลิปนี้จังอยากจะรู้ว่ามันยังจะข่มตาหลับได้ไหมไอ้จำเลย ต้องยกตำแหน่งหน้าด้านหน้าทน คนจันไรให้อีกทั้งสองจำเลย เรามาต่อกันที่ทางด้านของป้าบุหลันกันต่อนะคะ โดยป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในชุมชนช่อง YouTube บุหลันบรรรศรี โดยได้โพสต์ข้อความจากประเด็น ที่ทางด้านของบ่าวนุ หลานลุงพล ได้มีการทำคลิปที่มิยุกิ มอบของขวัญให้กับนายชัยพลเป็นนาฬิกา โดยทำคลิปบอกว่า ลุงพลแทบกันน้ำตาไม่อยู่ เมื่อโดนเซอร์ไพรส์แบบนี้ จากประเด็นนี้นั้นป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า เสียดายจังมิยุกิน่าจะให้นาฬิกาเป็นของขวัญก่อนวันเกิดเหตุ จำเลยที่หนึ่งจะได้มีหลักฐานช่วยยืนยันกับนาฬิกาไม่มีเข็มของทนายเบิ้มว่าออกจากสวนยางกลับบ้านตอน 9:11 น.จริงๆ กลับถึงบ้าน 9:30 น.จริงๆออกจากบ้านไปรับพระตอน 9:45 น.จริงๆ ถึงวัดตอน 10:07 น.จริงๆ ใช้เวลาขับรถจากบ้านไปถึงวัด 22 นาทีจริงๆซึ่งปกติใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีถ้ามิยุกิให้ของขวัญชิ้นนี้ก่อนจะมีคนพากเด็กไปทิ้ง ให้ตายบนภูเหล็กไฟละก็ จำเลยคงไม่เป็นจำเลย เสียดายว่ามันควรจะเป็นของขวัญก่อนกาลเวลาที่จำเลยน้ำตาไหลพรากก็คงเพราะแบบนี้แหละ เพราะเวลาที่ให้การมัวๆพลอยๆทำให้ตนติดคือข่าสมน้ำมานาไม่ละมึงของขวัญวันเกิดที่ไอเดียแจ่มสุด